แฟนคลับมากันเยอะมากนะคะ กับกิจกรรมเทสโก้โลตัสสงกรานต์สุดหรรษาแบบนี้นะคะ เป็นไงคะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม รู้สึกตื่นเต้นมากครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ วันนี้มีโอกาสมามอบสู่ให้กับแฟนชาวเทสโก้โลตัสที่ศรีนครินทร์แห่งนี้นะครับผม
ค่ะนอกจากนี้นะคะมีผลงานใหม่
ใช่ครับ
ๆ อะไรอีกบ้างไหมคะอยากจะให้บอกหน่อยค่ะ
ครับตอนนี้ก็มีผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับผมกับเพลงเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับเท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1
ค่ะ
2 3 2 3 1 0นะครับผมแล้วก็ทาง iTunes ก็ได้หรือว่า KKBOX ก็ได้
โอ้โห ท่องจำกันก่อนนอนเลยหรือเปล่าคะเนี่ยสำหรับ
ใช่ครับ
โอ้โหโหลดกันหรือยังคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็มีรายการสี่โพธิ์ดำครับนะฮะทุกวันพุธนะครับผม
ค่ะ
4 ทุ่ม 20 ทางช่องวันเคยดูกันไหมฮะ สนุกเนาะสนุกนะนะครับก็ฝากติดตามทุกวันพุธนะครับผม
โอ้โห ต้องอย่าลืมติดตามกันเลยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้หนุ่มกันนะคะ ร่วมกันถ่ายภาพนะคะ กับแฟนคลับ เดี๋ยวให้หันหน้านะคะ เข้าหาเดี๋ยวมีคนขึ้นมาถ่ายเนาะ เหมือนถ่ายเซลฟี่นะคะ กับแฟนๆสักนิดนึง เชิญเลยนะคะ เชิญนะเซลฟี่หน่อยนะคะ เชิญทางด้านหน้าเลยค่ะ แหม มีการหันไปหาด้วยนะ ใครอยากจะอยู่ในกล้อง รีบเข้ามาเลยแบบนี้ นอกจากนี้นะคะ 5 ท่านผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้ขึ้นมาถ่ายภาพนะคะ ขอให้เตรียมตัวรอทางด้านข้างเวทีด้วย เดี๋ยวจะได้ขึ้นมานะคะ ถ่ายภาพคู่กับหนุ่มกันกันแบบใกล้ชิดเลยค่ะ โอ้โห ทุกคนหน้าตาแจ่มใสมากอ่ะอีกครั้งหนึ่ง ว้าว ฝั่งนี้ด้วย มีเสียงบอกว่าฝั่งนี้ด้วย ไม่ยอม ไม่ยอม อ่ะ ให้อีกฝั่ง
ถ่ายรูปกันนะครับถ่ายรูปกันนะครับแถวนี้นะฮะ
ไม่ยอมนะคะ บอกว่าฝั่งนี้ด้วยจะได้ทั่วถึง โอ้โห แฟนคลับหนาแน่นจริงๆนะคะสำหรับหนุ่มกันของเรา เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ่ายภาพกันไปแล้วนะคะ กิจกรรมต่อไปเราบอกแล้วนะคะ ว่าจะมี 5 ท่านนะคะที่ได้ขึ้นมาถ่ายภาพกับคุณกันนะคะ ที่เรานะคะได้ผู้โชคดีมาแล้ว เดี๋ยวเชิญท่านแรกขึ้นมาเลยนะคะเชิญเลยค่ะ ท่านแรกนะคะที่จะได้ถ่ายภาพนะคะ ใกล้ชิดกันเลยกับหนุ่มกันนะคะเดี๋ยวดิฉันหลบมาทางด้านนี้นะ ถ่ายกันไปเลยแบบใกล้ชิดแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมสุดพิเศษนะคะ ที่ทางโลตัสของเรานั้นมอบให้สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านนะคะ หนึ่งท่านแล้วนะคะ เหลือผู้โชคดีอีก4ท่าน เชิญเลยนะคะ มาครบแล้วใช่ไหมคะ ทั้งหมด5ท่านนะคะ รอตรงนี้ได้เลย โอ้โห แฟนคลับวันนี้ถือว่าหนาแน่นมากๆ ชอบมากเลยใช่ไหม ในระหว่างนี้ขอเสียงกรี๊ดหนึ่งครั้ง ว้าว เสียงไม่ตกเลยอะกินอะไรมาบอกหน่อยสิ อยากจะกรี๊ดตามฮะ กินอะไรกันมาคะ หัวใจกันคุณพระ ตอบได้น่ารักมาก <laughs> กินแล้วเสียงดีขนาดนี้เลยเหรอ นะ เราต้องกินบ้างแล้วแหละ เราจะได้กรี๊ดเสียงออกมาดังขนาดนี้ ครบหรือยังคะ ขึ้นมานะคะ อีกหนึ่งท่าน อีกกี่ท่านคะสองท่านนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เรามีกิจกรรมนะคะ เราจะบอกล่วงหน้าก่อนเลยว่า คุณมีโอกาสที่จะได้ขึ้นมาถ่ายภาพหรือว่านะคะกระทบไหล่กับศิลปินชื่อดังของเราต้องอย่าพลาดกับกิจกรรมที่เรามอบให้แบบนี้นะ ไม่งั้นเสียดายเสียดายไหม เสียดายเนาะไม่เป็นไรอยู่ข้างล่างเซลฟี่ไปแล้วเนาะ เห็นแบบใกล้ชิดแล้ว เต็มที่กับมินิคอนเสิร์ตกันอย่างเต็มที่เลยเสียงเพราะมาก ฟังอยู่แอบซึ้งด้วย คะ <laughs> ได้ยินนะเธอพูดอะไรข้างล่างเราได้ยินนะหูดีมากพูดเลย <laughs> อันนี้คือ คนสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ